สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญากรชอุ่มดี อยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ พอเรียนจบหนูรู้สึก ดีใจภูมิใจแล้วก็ มีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งขึ้นด้วยค่ะ พอเรียนแล้วหนูได้เอาไปใช้ในห้องเรียนมากขึ้นทำให้เกรดหนูดีขึ้นค่ะ แล้วก็ผลการสอบ หนูดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะ หนูชอบเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่า เป็นวิชาที่ง่ายที่สุดแล้วค่ะ แล้วสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ในอนาคตหนูอยากเป็นนักแสดง เพราะว่าหนูเป็นคนที่แสดงเก่ง กล้าแสดงออกค่ะ แล้วก็หนูเป็นคนที่ชอบการแสดงด้วยค่ะ อยากจะบอกเพื่อนๆ พี่ๆ และน้องๆ ทุกคนว่า สู้ๆ นะคะ ตั้งใจเรียนและทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวก็จะได้จบเร็วๆ เองค่ะ แล้วก็ ต่อให้มันยากแค่ไหน เราก็ทำอยู่ดีค่ะ หนูอยากขอบคุณคุณพ่อ คุณแม่ และครูเงาะที่ช่วยให้กำลังใจหนูค่ะ แล้วก็ ทำให้หนูประสบความสำเร็จค่ะ